ดีดี้ขอเอาใจสายบุญนะคะ ไปกราบไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อดำซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดหนองเพียรนะคะ ถ้าเกิดใครมาขอพรที่นี่อธิษฐานแล้วประสบผลสำเร็จตามที่ขอนะคะ ชาวบ้านก็มักจะนำวิทยุทรานซิสเตอร์มาถวายแก้บน ว่าแต่ทำไมต้องนำวิทยุมาแก้บนด้วยตามไปหาคำตอบกันค่ะ ดีดี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดหนองเพียรนะคะ พิกัดอยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ มาชมพิธีเปิดงานปิดทองไหว้พระหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยภายในงานนะคะมีนายปรินทร์นิทัศน์เอกค่ะ เป็นนายอำเภอศรีประจันนะคะ ท่านก็ได้นำข้าราชการบรรดาพ่อค้าแม่ค้าตลอดจนพี่น้องประชาชน มาร่วมเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ส่วนความพิเศษภายในงานนะคะ อยู่ที่การปล่อยป้ายเปิดงาน พร้อมกับลูกโป่งสวรรค์สีชมพู นี่นับว่าเป็นไฮไลท์แรกเลยนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกลอยสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากชีวิต ขอพรให้มีแต่สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามา มีโชคมีลาภรับต้นปีกระต่ายแบบนี้ค่ะ ส่วนไฮไลท์ที่สองอะค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ก็คือว่าถ้าใครสามารถเก็บป้ายลูกโป่งเปิดงานได้นะคะ ก็ให้นำกลับมาแลกรับวัตถุมงคลหลวงพ่อดำนะ ก็นี่เลยคุณผู้ชมเขาก็มีการแจกกันที่วัดหนองเพียรนะคะ ซึ่งชาวบ้านนี่นะคะตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะคะ เพราะว่าอยากได้วัตถุมงคลหลวงพ่อดำเป็นอย่างมาก แบบนี้เลยค่ะโอ้โหบรรยากาศคึกคักค่ะ ส่วนอีกหนึ่งความพิเศษนะคะ ปีนี้ค่ะทางวัดนะคะ ก็ได้นำวิทยุทรานซิสเตอร์สีชมพูอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ นี่คือเป็นวิทยุที่ทำจากไม้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ หลายคน สงสัยว่าฟังได้จริงหรือเปล่า ฟังได้จริงนะคะ วิทยุที่เห็นอยู่นี้มีขนาดความกว้าง สอง เมตรค่ะ แล้วก็สูง หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะคะ สังเกตก็จะมีเลขหน้าปัดคลื่นความถี่ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเหมือนวิทยุทุกอย่างเลยละค่ะ ได้นำมาตั้งโชว์ให้แก่นักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านได้ฟังนะคะ แล้วก็ยังเป็นจุดถ่ายรูปเซลฟี่ได้ดีอีกหนึ่งจุดด้วยละค่ะ ส่วนที่ชาวบ้านเขานำวิทยุทรานซิสเตอร์มาแก้บนหลวงพ่อดำเนี่ยเป็นเพราะอะไรคุณผู้ชมคะก็มาหาคำตอบกันนะ คือชาวบ้านเชื่อว่าหลวงพ่อดำเนี่ยท่านชอบเสียงดังๆ นี่แหละค่ะจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเอาวิทยุทรานซิสเตอร์มาถวายแก้บนนะ และที่ผ่านมานะคะทางวัดนี้นะคะก็ได้นำวิทยุนะคะที่ชาวบ้านนำมาแก้บนเนี่ยไปส่งมอบต่อให้กับตามโรงเรียนตามวัดนะคะรวมไปถึงชาวบ้านได้ฟังรายการธรรมะนะคะก็ถือว่าเป็นการส่งต่อบุญอีกทางหนึ่งด้วยนั่นหมายความว่าใครมาทำบุญที่นี่นะคะนอกจากมากราบไหว้สักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อย่างหลวงพ่อดำที่วัดหนองเพียรแล้วนะคะยังได้บุญสองต่อด้วยนะคะเวลามาแก้บนด้วยวิทยุทรานซิสเตอร์นั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ